ดีค่ะ
ครับยินดีแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ มีนนะคะ เรือตรีหญิงสุธิยาตาปนานนท์ค่ะ ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนปี 2025 ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะคัดสรร
สาวงาม
น้องๆยังไงบ้าง
วันนี้ก็คัดสรรสาวงามนะคะน้องๆใช่ก็ ไม่อะ หมายถึงว่ายังไงคืออะไร
ยังไง การคัดเลือกการที่เรา
ค่ะ
อยากได้ลูกสาวแบบไหน
ต้อง
อ่า ก็ อยากได้ลูกสาวแบบไหนเหรอคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าน้องๆที่มาน่ารักทุกคน แต่ว่าก็ต้องวัดกันหน้างาน วัดว่ายังไงค่ะ ใช่ใช่
เรียกได้ว่าวันนี้แบบจะได้ลูกสาวเข้าแล้วคือแล้วคือที่ช่วงเก็บตัวกันมาเป็นยังไงเรามองใครไว้แล้วหรือไงหรือว่ายัง
โอ้มันน่ารักหลายคนนะสุสีหลายคนเลยค่ะใช่น่าได้จับมือหลายคนอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นครั้งแรกป่ะครับที่มาจัดกรุงเทพปกติจัดที่แม่ฮ่องสอน
ครั้งแรก ใช่ใช่ค่ะครั้งแรก
ยังไงครับ
ก็ลองเปลี่ยนสถานที่ดูค่ะก็
แต่ขอชมนะครับสถานที่สวยมากเลยสถานที่สวยมาก
ขอบคุณมากค่ะค่ะเป็นของค่ะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราค่ะร้านฟูท้ามนั่นเอง
ดีครับ แล้วก็สะดวกกับสื่อที่จะมาด้วยเสียดายว่าปีนี้ดันชนกันหลายจังหวัด
อ๋อค่ะ
ในวันนี้ทั้งหมด 5 จังหวัด
อ๋อ อ๋อค่ะ อืมก็
ก็ว่ากระจายไปสื่อก็กระจายกันไป
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วเป็นไงครับการสปอนเซอร์ support เป็นยังไงบ้างครับเชิญขอบคุณอะไรยังไงบ้างบอกเลยครับ
เชิญเขาไม่เข้าใจคำถาม
กล่าวขอบคุณ
ค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะก็ ในนามของผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยค่ะที่ ได้สนับสนุนกองประกวดมิสแกรนด์ของเรานะคะก็รู้สึกยินดีเป็นเกียรติขอบพระคุณมากๆค่ะก็ <laughs> ช็อตไหน
แล้วแนวทางณตอนนี้
<laughs> อันนี้ ค่ะ
ถามว่าวันนี้กับข้อมูลที่ตั้งแต่เก็บตัว
วันนี้
จะเลือกน้องที่ตอบโจทย์บอสณวัฒน์หรือเปล่าในแนวทางวันนี้
ก็ต้องประกอบกันด้วยใช่เพราะว่าเวลาเราเลือกนางงามเราก็ต้องตอบโจทย์ทั้งบริบทของกองแม่ฮ่องสอนแล้วก็ของกองของท่านบอสนวัสด้วยนะคะใช่บอสชอบใครเราก็ยินดีอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ ก็อยากจะ ให้หมายถึงว่าเอา อยากจะเลือกสาวงามที่บอสถูกใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจากที่คุกคีกับน้องมานี่
เนาะ
มีเข้าตาบ้างแล้วอย่างแบบคิดว่าคนไหน
มีหลายคนเลยค่ะหลายคนเลย
มีสักกี่คนครับเอาแค่จำนวนก็พอ
อุ้ย4-5 คนได้อยู่นะปีนี้ใช่ใช่
4-5 คนได้
ก็เรียกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
ก็มาดูว่า
ว่าเขาจะสามารถทำคะแนนได้ต่ออีกหรือ
ใคร
ใช
เปล่า
่
จะได้ใจไป
ถูกต้องค่ะ
นะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้หลายคนเลยค่ะเพราะว่าสูสีกันมากๆค่ะ
เรียกได้ว่าแบบวันนี้จัดวันที่12แล้วเดี๋ยววันที่มันใกล้ใกล้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมมีเวลาเตรียมตัวในทันไหมครับในการที่ว่า
ใกล้ ใช่ ทันแน่นอนค่ะ พร้อม
เรียกว่าหลังบ้านนี่เข้มแข็งมากเลย
ปีนี้ก็พยายามเขาเรียกอะไรอ่ะปีที่แล้วมีปีก่อนๆมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็พยายามที่จะอุดรอยรั่วไปทุกๆปีค่ะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
เรียกว่าแม่ฮ่องสอนก็คือยังมีทีเด็ด
ต้องรอดูนะคะ ต้องรอดูนะคะดูนะคะต้องรอดูนะคะ
เรียกว่าเดี๋ยวเราได้เปิดละตอนนี้ว่า
ใช่
เราจะ ไลฟ์กี่โมงนะตอนวันนี้
งานจะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวน่าจะใกล้ๆเริ่มแล้วนะคะประมาณทุ่ม
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งจะเริ่มไลฟ์แล้วค่ะ
ครับก็แล้วก็ให้ใครเชียร์คนไหนก็รีบ
ใช่
กดไลค์กดแชร์
ใช่เลยค่ะ
ฝาก เพจมิสแกรนด์จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย
ได้ค่ะก็
สุดท้ายนี้ฝากเลยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝาก มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ใครจะได้รับมงกุฎไปก็อย่าลืมติดตามนะคะฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับโชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามนะครับโอเคทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ